ต่อเนื่องจากคลิปที่เราคุยกันเรื่องอดอาหารนะคะ พี่ท่านนี้ก็เลยมีคำถามว่าถ้าอดอาหาร ห้า วัน ใน ห้า วันนี้จะไม่ออกกำลังกายได้หรือเปล่า ถ้าออกกำลังกายน่าจะไม่ไหวช่วยตอบทีนะครับ ขอบคุณครับ
ตอบแน่นอนครับคำตอบง่ายเหลือเกินการอดอาหาร จุดประสงค์ของมันชื่อมันบอกอยู่แล้วว่าการอดอาหาร ครับการอดอาหารไม่ได้จุดประสงค์ไม่ได้เพื่อไปออกกำลังกาย นะครับอดอาหารก็คืออดอาหารเราทำอดอาหารถ้าเราทำเกินสามวัน สามวันก็คือเจ็ดสิบสองชั่วโมงยี่สิบสี่คูณสามเท่ากับเจ็ดสิบสอง นะครับพอเกินเจ็ดสิบสองชั่วโมงปุ๊บใครก็ตามที่ทำแบบนี้ชั่วโมงที่เจ็ดสิบสามเป็นต้นไปเนี่ย ในร่างกายของแต่ละท่านเนี่ยจะมีระบบ autophagy เกิดขึ้นทันที
อืม
ระบบนี้คือระบบที่สำคัญต่อการรักษาโรคมะเร็งโรคเนื้องอกโรคซีสต์โรคสารพัดโรครวมไปถึงสิ่งสกปรกตกค้างที่คงเหลือค้างอยู่ในเซลล์ท่านมันจะทำงานในชั่วโมงที่เจ็ดสิบสาม เจ็ดสิบสี่ไปเรื่อยๆเป็นต้นไปมันไม่เกี่ยวกับการออกกำลังกายแต่การที่เราไปออกกำลังกายเนี่ย
อืม
มันจะได้ประโยชน์มากขึ้นแต่ถ้าเราไม่ออกยังไงเราก็ได้ autophagy อยู่แล้วแต่ถามว่ามันได้ประโยชน์ตรงไหนตรงนี้ต้องพูดให้เข้าใจ
อ่า
แต่ต่อให้ท่านไม่ออกกำลังกายถ้าท่านเกินสามวันไปแล้วเนี่ย มันก็จะได้ทำการกลืนกินเซลล์ตัวเองทำลายเซลล์มะเร็งทำลายบ้าบอคอแตกหมดอยู่แล้วแต่ถ้าท่านออกกำลังกายด้วยช่วงนี้ร่างกายจะมีสิ่งหนึ่งที่มากผิดปกติเขาเรียกว่า growth hormone และเนี่ยมักจะมีช่วงวัยรุ่นเท่านั้น growth hormone เป็นฮอร์โมนชื่อมันก็บอกอยู่แล้วว่าการเจริญเติบโต
อืม
growth แต่ว่าการเจริญเติบโตใครก็ตามนะครับที่มี growth hormone น้อยท่านไปเล่นกล้ามเล่นอะไรมันไม่ค่อยขึ้นกล้าม นะครับสมัยวัยรุ่นเนี่ยตอนเราเป็นหนุ่มเป็นสาวกันเนี่ยเราเล่นกีฬาอะไรแล้วไม่ค่อยเหนื่อยทำอะไรไม่ค่อยเหนื่อยนะครับเวลาเป็นแผลก็หายเร็วไปวิดพื้นต่อยมวยเตะบอลยกเวทแป๊บเดียวกล้ามมาแต่พอเราเริ่มสูงอายุฮอร์โมนที่ชื่อว่า growth hormone มันตกลงตกลง มันน้อยลงเราเล่นกล้ามยังไงก็กล้ามไม่ค่อยขึ้น และ growth hormone จะมีมากตอนเราเป็นวัยรุ่นเด็กๆถึงตัวสูงไงเห็นไหมครับแต่ปรากฏว่า growth hormone จะหลั่งออกมามากถ้าท่านอดอาหารเกินสามวันเป็นต้นไปเนี่ยจะมีออกมาถึง สองพันเปอร์เซ็นต์
โอ้โห
ผมไม่ได้พูดผิด สองพันเปอร์เซ็นต์ ช่วงนี้คือจังหวะที่ดีท่านไม่จำเป็นต้องออกกำลังกายให้หนักหน่วงแบบที่ผมทำไม่ต้องทำขนาดนั้นอยู่กับห้องยกเวทก็ได้
อืมเบา
ทำเล็กๆน้อยๆอ่ะสองโลถ้าผู้หญิงไม่อยากให้ใหญ่แต่อยากให้กระชับ มันจะเห็นผลเร็ว แล้วถ้าเราไม่ทำถามว่าได้ไหมได้สิครับไม่เสียหายอะไรแต่ถ้าทำนอกจากสุขภาพดีแล้วหุ่นสวยอีก
ๆอืมอืม
แต่กล้ามเนื้อถ้ามันเหลวเป๋วมันดูไม่ดีใส่เสื้อแล้วดูไม่สวยแต่ถ้าเล่นปุ๊บก็ไม่ต้องไปหนักไม่ต้องไปเล่นแบบโอ้โหเหมือนเข้ายิมไม่ต้องขนาดนั้นประโยชน์ของมันคือเราต้องการใช้ประโยชน์จากไอ้เจ้า growth hormone แล้วมันจะทำให้เราหลับลึกด้วยนะครับก็ขอบคุณคำถามนี้เป็นประโยชน์อย่างมากนะครับสำหรับใครที่อยากจะอดอาหารฝึกจากทีละนิดไปหน่อยนะครับอย่าไปพึ่งเอาใหญ่ๆรายละเอียดก็ยังไม่เข้าใจก็ถามเข้ามาได้และไลฟ์สดทุกวันจันทร์พุธศุกร์นะครับเวลาสองทุ่มเจอกันสวัสดีครับ
อ่า อืม